You in the middle. You in the middle.
สวัสดีครับวันนี้พวกผมช่องตัวป่วนสายปั่น Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่ในค่าย MVP แปดแปด อีกเช่นเคยนะครับ โอเควันนี้เราจะพาไปกินเจกันหน่อยสักคำมาด้วยทุนหนึ่งพันนะครับจัดไปพี่น้องมาเทอร์โบไป หมุนไปรัวๆเลยครับ มา bet สิบห้าเลยนะครับมา ไปเรื่อยๆครับแตกไม่แตกก็หมุนไปเรื่อยๆเลยอย่าไปหยุดนะครับให้มันต่อเนื่องนะครับจัดไป ไปเรื่อยๆครับมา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  ขอหน่อยขอหน่อย อะไรเนี่ยผู้หญิงผู้ชายสวยๆนี่นะชุดแดงๆนี่นะตุ๊ดจีนนี่แบบนี้นะชุดแดงนี่ ไปครับไปไปเรื่อยๆเลยครับมาบวกมาสามสิบครับ ทุนกำไรยังไม่เท่าไรนะครับยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไปสี่สิบห้าเลยปรับ bet สักหน่อย bet สี่สิบห้าไปเลยมา เผื่ออะไรมันจะปังๆขึ้นสักหน่อย มาพี่น้องมา เอาหมวยขอหน่อยสิขอหน่อยสิ ไปดิ เกือบพี่น้องเกือบ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับอย่าหยุดอย่าหยุดโอ้โหเจ็ดสิบสามโอเค ก็พอได้เยอะไปเรื่อยๆครับ bet สี่สิบห้าครับตอนนี้เหลือสามเก้าเก้า มาสามสี่ สามอุ้ยเกือบเมื่อกี้เกือบไปแล้ว มาดีครับแบบนี้เก้าสิบ มันจะหมดแล้วเหลือสามร้อยเหลือสองร้อยแล้วไปเรื่อยๆ จัดไป จัดไปนี่ นี่มันน่าจะมาอยู่ข้างหน้าแล้วเมื่อกี้ จัดไป มาสิบห้าพอมาเบสสิบห้าพอโดนจะหมดเหลืออยู่หนึ่งร้อย แปดสิบแล้วเอายังไงแบบนี้ก็พอได้ต่อทุนนี่ครับบวกมา ตามไปครับตามทุนครับตอนนี้ต้องตามทุนแล้วนะครับ ตามทุนเอานะครับแบบนี้โอ้ย ลดเป็ดลงเอานะครับถ้ามันจะหมดแบบนี้เราอย่าไปท้อ ขอหน่อยดีครับแบบนี้ก็สวยดีครับ free spin ครับเกมโบนัส หมุนแปดครั้งฟรีๆไปเลยมา ปั๊บปั๊บโอ้โหมาถึงก็สวยงามดีครับก้อนต่อไปอีกสี่ร้อยยี่สิบห้า ได้ free spin มาอีกหนึ่งครั้ง ปั๊บปั๊บ ก็คูณแปดไปดีครับแบบนี้ก้อนต่อไปอีกสามร้อยสี่สิบสี่ ป้าป้า ป้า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 โอ้โห free spin มาอีกหนึ่งครั้งสวยงาม ก็มาอีกหนึ่งครั้งสวยงาม มาครับยี่สิบสอง มาอีกยี่สิบสี่ก็พอได้อยู่ ป้าบยี่สิบสี่ ป้าบโอ้โหสามสิบสวยงาม โอเคครับบวกเท่าไรครับรางวัลรวมครับ แปดร้อยเจ็ดสิบโอเคครับก็ผ่านอยู่นะแบบนี้ เอาไงดีครับแบบนี้ไปต่อดีครับอย่าไปหยุด ป้าบวกมาสิบเจ็ด ป้าบวกมาสี่สิบแปด ป้าบเงียบจ้อย โอ้สวยงามสวยงาม ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆเลยป้าบมือเกือบมือ ขอหน่อยดิขอหน่อยดิไปเรื่อยๆป้าบ ป้าบ สี่สิบสองสวยงามป้าบสี่ ป้าบโอ้ยเกือบเกือบพี่น้อง มาเอาไงปรับเบ็ดสักหน่อยสี่สิบห้าเลยมามา จัดมาดิ จัดมาดิอย่าไปหยุด จัดมาดิ มา free spin เข้าสี่สิบห้านี่โอ้ยแตกยับแน่นอนทุกคน ขนาดสิบห้ามันยังแตกขนาดนี้ ขอลุ้นหน่อยมึงเกือบเกือบพี่น้องเกือบ มาดิครับ แบบนี้เกือบดีครับ แบบนี้จะไปเหลืออะไรล่ะครับพี่น้อง bet สี่สิบห้าครับ free spin เข้าครับ สวยงามครับป้าป้ามึงห้าสิบสี่ ป้าป้าป้าสามสิบสวยงาม ก็มาอีกหนึ่งร้อย ป้าป้า มาอีกร้อยสามสิบห้า ป้าป้าแบบนี้เป็นยังไงล่ะครับพี่น้องเป็นหมื่นดีครับโอ้โห ป้าบเดียวหนึ่งหมื่นเลยครับ ทุนห้าร้อยแตกหมื่นอีกแล้วสวยงาม สวยงามพี่น้องแมวมาดีครับอีกหนึ่งครั้ง ป้าป้าโอ้สวยงาม แก้วแก้วพี่น้องแก้วแม่หมื่นครับหมื่นเจ็ดร้อยครับโอเคครับสวยงาม จัดไปวันนี้ทุนห้าร้อยแตกหนึ่งหมื่นโอเคครับงั้นวันนี้พอเท่านี้นะครับครับขอบคุณครับ